ทำงานแทบตายแต่ไม่มีเงินเก็บ Wealthcome วันนี้มีวิธีการเก็บเงินล้านด้วยกฎ ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ มาเล่าให้ฟังครับ กฎ ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ จะแบ่งรายได้ออกมาเป็น need want และ investment ครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แรกคือ need ครับ ยกตัวอย่างเช่น ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ค่าผ่อนบ้านนะครับ อันนี้คือค่าใช้จ่ายที่จำเป็นจริงๆ ถ้าเรามีเงิน สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท เราเก็บไว้สำหรับเงินส่วนนี้ครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมาครับ คือการใช้เงินเพื่อความสุข ให้รางวัลกับตัวเองบ้าง เช่น ค่าอาหารมื้อพิเศษ เที่ยว ช็อป เสื้อผ้า สกินแคร์นะครับ ถ้ามีเงิน สองหมื่นห้าพัน บาท สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เจ็ดพันห้าร้อย บาท เก็บไว้ให้ส่วนนี้ใช้ได้ครับ และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายนี้นะครับ คือตัวเป็นเกมครับ เงินส่วนนี้คือเงินลงทุนครับ ยกตัวอย่างเช่น การเก็บเงินสำรองฉุกเฉิน และการเก็บเงินเพื่อการลงทุนครับ สมมุตินะครับว่าเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาท ลงทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเดือนละ ห้าพัน บาทครับ ถ้าออมเดือนละ ห้าพัน บาทไปเรื่อยๆ คุณจะมีเงินล้านได้ใน สิบ ปี และมีเงิน ยี่สิบ ล้านได้ในตอนอายุ หกสิบ ครับ อย่าปล่อยให้ตัวเลขเงินล้านเป็นเพียงแค่ความฝันนะครับ เริ่มต้นวันนี้ด้วยกฎ ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ ครับ แล้วคนที่สงสัยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะไปลงทุนในอะไรดี ลองไปที่แอปพลิเคชัน InnovestX นะครับ ในฟีเจอร์ Intelligent Portfolio จะเป็นฟีเจอร์ที่คัดจัดและปรับการลงทุนในกองทุนรวมให้คุณแบบอัตโนมัติครับ